ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมา สอนกดล็อกตัวละครที่โหดเหี้ยมที่สุดในปัตตภีนะครับ ไปดูกันเลย ส่วนแต่มากผมจะกดล็อกตัวง่ายๆเนาะแต่ผมจะกดล็อกตัวยากๆมั่ง ตัวยากๆเนี่ยเรากดล็อกทุกนี้กันใช่ไหมไอ้นี่กับไอ้นี่นี่ แล้วก็เราก็กดล็อกแล้วใช่ไหม อันนี้เรายังไม่กดล็อกครับเราจะไปหาอันนี้ ไม่ได้หัวที่มาเอาไว้แล้วกัน นี้กับไอตัวไหนนะไอตัว นี้นะครับไอตัวนี้แหละสองตัวไอพวกนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราเอาไปแล้วนะ แต่ว่าไอพวกนี้มากัน มันก็ต้องเก็บแพะทองนะครับโอเค ไปดูตัวนี้กันเลยตัวแรก อย่า ตัวแรกคือตัวนี้ โอเค ให้คุณไป หาเมลนะครับไปหาเมลเร็ว เมลไม่ได้อยู่แถวๆนี้นะครับมันอยู่ที่เมืองนะครับ เมืองตรงนั้นนะครับ เราต้องไปกันนะครับ แล้วให้เราบินมาตรงนี้นะครับเลยเราก็เจอแมวนะครับแล้วทำยังไงต่อครับผู้ชมรู้ไหมทำยังไงต่อรู้ไหม นี่เราเลียวแมวนะครับ พอเลียวแมวให้เรามาตรงนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมแล้วก็เอาแมวมาวางไว้ตรงนี้ครับ เราต้องไปหาแมวอีกนะครับ สองตัว เว้ยว่าเราได้ตัวหนึ่งแล้ว อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละครับนี่ มันก็จะอยู่ทุกที่แหละแมวเนี่ย แล้วก็เก็บมาเลยครับ ที่สองนี่ เมื่อพาแมวไปเอ้ย อืมก็ให้แมวมาตรงนี้นะครับ นะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ ก็คือแค่นี้นะครับ แค่นี้แหละ นี่ ได้แล้วครับเมื่อกี้มันไม่ได้เป็นบั๊ก สุดท้ายกันนะครับสุดท้ายก็อยู่ในร้านเบอร์เกอร์นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ในร้านนะครับอยู่ข้างนอกที่จอดรถนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่เจอแล้ว เอ้ย ขอโทษน้องน้องแมว แมวทรมานน้องแมวผมชอบน้องแมว อ้าติดน้องแมวบัก น้องแมวติดครับน้องแมวติด ผมจะพาน้องแมวไปสู่ปกตินะครับ อ้ายไม่ฉันตาผิดทาง โอเคแล้วก็พาน้องแมวครับพาน้องแมวไป น้องแมวตื่นเต้นปะเนี่ย โอเค นี่กวาดล้างทุกอย่าง แล้วก็มาใส่นะครับมันก็จะมีฉากด้วยนะครับนี่ ผมทำลายของ นี่ก็จะมีพีระมิดออกมานะครับนี่ หลังจากไม่ได้อยู่ในโลกนานก็มาอีกแล้วมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ my god แล้วแค่เราบินขึ้นไปครับ แล้วก็ไปแถวแล้วก็ไปตรงนั้นเลยนะครับผมโอ้แหลกนิดนึงนะครับขอไปด้วย พอมาตรงนี้เสร็จนะครับให้เราลงไปเลยครับพอลงไปเสร็จปุ๊บ มาทางมาทางนี้นะครับ ตรงเข้าไปเลยครับ พอตรงดิ่งเข้าไปเนี่ยให้เรานั้นน่ะ อยู่อยู่กับไอแมวดำตัวนี้นะครับเราก็จะได้เป็นไอตัวนี้แล้วนะความสามารถก็คือมีรูปแมวเกาะอยู่ใน หน้าของเรานะครับหน้าจอของเรานั่นแหละ คอยมาปิดบังหน้าจอของเรา แต่ไม่เป็นไรเราสามารถกลับได้ นี่นะ ตัวสุดท้ายที่ยากที่สุดในปัตตภีนะครับตัวนั้นเอง นี่หาสว่านมาก่อนนะครับ ก็คือตัวตัวยิงอ่ะตัวยิงพลุนั่นแหละครับไอ้เจ้าตัวนั้นแหละหายากที่สุดในปัตตภี ก็คือมันต้องมันต้องปล้นที่นั้นนะครับมันไม่ใช่ปล้นที่ธนาคารนะไม่ได้เหมือนแค่นั้นนะ มันต้องปล้น ที่นั้น โอ๊ยฉันเจ็บอีกแล้วฉันโดน โอเคนะครับแล้วให้เรานั้นน่ะ เดินมาตรงนี้นะครับเดินมาแถวๆแถวเนี้ยเนี่ย ผมว่าใช้ฟลาวิงโก้ดีกว่าเร็วมาก แล้วก็เอาเครื่องขุดเจาะมาแค่อันเดียวนะเพราะว่าผมมีทริคละ แล้วก็บินครับเราก็บินเลย พอบินที่นะครับก็บินไปแถวๆนั้นนะพอบินไปแถวๆนั้นก็หยุดตรงนั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปหยุดได้นะครับผมอย่าพึ่งนะครับ เราต้องลากตำรวจออกไปก่อนนะครับ ว่าไอ้พวกนี้ตำรวจพวกนี้มันจะขวางทางนะครับ มันจะขวางทางนะครับ ไม่จมมันจะขวางทางนะ ให้เรานั้นน่ะไปลากตำรวจมาทีละคนนะครับ นี่มันก็จะมีตำรวจอยู่นะ ให้เราระวังตำรวจด้วยนะครับแล้วเรารีบแล้วก็รีบบินนะครับ รีบ รีบแล้วก็รีบบินนะบินแล้วบินแล้วบินแล้ว โอ้ย ไม่นะอย่าอ้า โดนล่าไปทีละคนนะครับผมว่าโอ้ผมมีทริคอยู่ นี่ เราไปตบตบปิดไอตัวนี้เราไปยิงมันเลย ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็ไปยิง ก็ใช้ทริคเหมือนเมื่อกี้ก็ อ้าไม่ จะอุตส่าห์ได้แล้วเนี่ยโอ้โห ไปที่นั่นนะโอ้ยอีกรอบนึงคุณต้องรับตำรวจไปก่อนนะผมลากก่อนนะครับผมขอตัดนั่นเอง เอ้ครับผมก็เข้ามาแล้วแต่ว่าถ้าคุณเอาเข้าไม่ได้เนี่ยคุณก็ปล่อยข้างนอกไปนะครับว่าในในเนี่ยก็มีอีกนะครับนี่ก็จะมีสวัสดอยู่นะ นี่แค่นี้มันจะพอเหรอท่านผู้ชมรู้ไหมจะพอไหม พอสิ เราสามารถขุดเจาะได้ประมาณหนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะ เอาที่อันนี้มาได้นะนี่แล้วก็เอามาใส่อีกรอบนึงเอ้ยเอ้ยมันติดที่ตัวฉันน่ะ เราติดครับเราติดเราติดเอาออกก่อนเราเอาตรงออกก่อนโอเค มันก็จะพังนะครับจะเป็นพังนะครับ นี่ พอมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่เราก็จะ เร็วมากขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็ไปหาไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีนะว่ามันมีตู้เซฟสามนะครับ สามตู้เลยครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเปิดดูนะครับทีละอันมันก็จะมีสามตู้นะเพราะว่าผมเห็นแล้วครับผมได้แล้ว คุณหาสวัสดมานะครับไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ยผมเป็นโอ้ น่าผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม่แมปก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จะเป็นแมปที่ทุเรศมากครับ อือ What the heck มันคืออะไรของเราเนี่ยแล้วผมขอตัดก่อนนะ โอเคนะครับผมขอตัดก่อนนะ กดจะได้เนี่ยเอ้ยรู้มาโอเคโอเคนะครับผู้ชมทำไมรู้ไหมว่าหนูมาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ผมติดบั๊กนะครับ ผมมือโมโหมากๆเลยครับผมติดบั๊กอะ ผมเลยจะลองเข้าอีกรอบนึงแต่ผมไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงนะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมน่าจะเข้าได้พิธีนี้แหละ มาครับนี่ผมบอกว่ามันมีภาษาเหมือนมันมีสาแบบมันมีสา ตู้เซฟอะมีสาตู้เซฟนะนี่ ไม่มีสาตู้เซฟนะครับดิแล้วก็เดินมานะครับเดินลงมา มองซ้ายนะครับไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ไม่มีใช่ไหมแต่ว่าให้เรามองตรงนี้ครับ เราก็จะเจอตรงนี้ให้เราเดินเข้าไปเลยนี่เราก็จะไปตรงนี้ครับ นี่ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปด้วยนะ แต่ได้ไม่ ติดตามว่านะครับแต่ว่ากดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะ แล้วอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดไลค์ด้วยอ้ายไม่ยันออกยังไง เราก็จะอันนี้แหละ โอเคนะครับผมก็ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายโอ้โหความยิ่งยาก